คำถามได้ข้อที่1นะครับพรรคของท่านมีนโยบายการบริหารจัดการน้ำไม่ให้ท่วมและแล้งซ้ำซากได้อย่างไร
อยู่นครสวรรค์เนี่ย แม่น้ำสี่สายมันรวมมาอยู่ที่นี่เจอทั้งน้ำท่วมน้ำหลากอยู่เรื่อยๆนะครับ
ครับสองท่านตอนนี้ที่ยังไม่ได้ตอบเสหิกับคุณชาติชายใครจะเป็นคนตอบคำถามนี้
และ สองท่าน ไอ้
คุณหิมาลัยผิวพันธ์จากรวมไทยสร้างชาติครับเชิญครับ2 นาทีครับ
ครับในเรื่องการบริหารจัดการน้ำนะครับ ตอนนี้นะครับ เราก็จะทำต่อจากที่รัฐบาลทำมานะครับ เราแบ่งมองการบริหารจัดการน้ำเป็นระบบนะครับ ในเรื่องน้ำท่วมน้ำแล้งนั้นเป็นปัญหาประเทศไทยที่มีมาช้านาน วันนี้นะครับท่านจะเห็นว่าเราอยู่ทางภาคเหนือนะครับ จะเห็นว่าในตัวเมืองเชียงใหม่ต่างๆเนี่ยมีเขื่อนแม่กวงแม่งัดขึ้นมานะครับ หรือทางเหนือตอนล่าง ท่านจะเห็นนะครับว่าฝายบัวขวัญนะครับวังบัววังยางต่างๆเนี่ยนะครับ ที่ทำขึ้นมาพวกนี้นะเก็บกักน้ำแล้วก็ ส่งน้ำไปในเรื่องของการดูแลพื้นที่การเกษตรนะครับ เรื่องพวกนี้นะครับผมยังเรียนว่าคราวที่แล้วนะครับปลายปีที่แล้วนั้น ท่านพลเอกประยุทธ์นั้นท่านได้รับทราบว่าฝายบางบัวบางยางนั้นนะครับมีความรุเสียหายจากน้ำหลากเนี่ยนะครับ ท่านก็ดูนะอนุมัติงบประมาณฮะลงมาซ่อมแซมทันทีเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าท่านทราบว่าในฝายอันนี้นะครับจะดูแลพื้นที่เกษตรกรรมเนี่ยประมาณ 700,000 กว่าไร่นะครับ 700,000 กว่าไร่ในพื้นที่ของกำแพงเพชรนครสวรรค์พิจิตรเพราะฉะนั้นเงินที่ไปดูแลนั้นเมื่อเทียบกับความเสียหายที่เกิดขึ้นนั้นถือว่าน้อยมากนะครับการจัดการน้ำของพรรครวมไทยสร้างชาตินั้นเราจะทำอย่างเป็นระบบนะครับเราทำเป็นระบบก็คือทุกส่วนนั้นจะดูแลเป็นระบบมาตั้งแต่ไล่ตั้งแต่เหนือจดใต้เลยนะครับเพราะว่าน้ำลักษณะนี้จะเป็นน้ำส่วนมากก็คือเวลาน้ำหลากนั้นก็จะหลากทิ้งไปถูกไหมครับการเก็บกักนั้นมีได้น้อยนะครับตอนนี้พยายามเพิ่มปริมาณอ่างเก็บน้ำมากขึ้นนะครับท่านจะเห็นว่าหลังๆนั้นนะครับปริมาณน้ำท่วมนั้นท่วมแป๊บเดียวแล้วก็ไปนะครับไม่ได้ท่วมค้างนะครับเหมือนบางปีนะครับแล้วก็เมื่อเสร็จแล้วในปริมาณน้ำของน้ำแล้งนั้นก็น้อยลงนะครับมีวิธีการทำงานเกษตรได้มากขึ้นนะครับบางพื้นที่นั้นสามารถทำนาได้ปีละ2 ครั้งนะครับตรงนี้เป็นสิ่งที่เห็นเป็นเชิงประจักษ์นะครับเพราะฉะนั้นการบริหารน้ำต้องทำทั้งระบบนะครับตั้งแต่เหนือจดใต้นะครับก็คือ1นะครับการเพิ่มฝายอ่างเก็บน้ำนะครับในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับเพิ่มจุดซับน้ำจุดหน่วงน้ำในพื้นที่ที่เหมาะสมนะครับ ในพวกต่างๆเหล่านี้นะครับอย่างเช่นในภาคกลางนะครับก่อนลงไปที่กรุงเทพนั้นก็มีการตัดคลองเชื่อมที่ทางอยุธยานะครับเพื่อหน่วงน้ำก่อนเข้ากรุงเทพมหานครซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจ นะครับ
หมดเวลาครับ
กับนโยบายบริหารน้ำ ไม่ให้ท่วมไม่ให้แล้งซ้ำซากและคนที่จะ DEBATE กับแนวคิด แนวนโยบายนี้นั่นก็คือ คุณนราพัฒน์แก้วทองครับ จากประชาธิปัตย์ครับ
1 นาทีครับคุณนราพัฒน์ครับ
ครับปัญหาเรื่องน้ำนะครับมันก็มี3ส่วนนะครับคือต้นทุนน้ำนะครับการบริหารจัดการต้นทุนน้ำเราก็จำเป็นจะต้อง หาน้ำเพิ่มแล้วก็บริหารจัดการพื้นที่เขาเรียกพื้นที่รับน้ำเพราะว่าประเทศเราเป็นพื้นที่ลุ่มนะครับเช่นบางระกำโมเดลเราต้องไปเก็บน้ำต้องคุยกับเกษตรกรว่าขอให้ยอมรับเป็นพื้นที่เก็บน้ำนะครับส่วนการบริหารจัดการลุ่มน้ำนะครับคงจะต้องบริหารจัดการน้ำให้เหมาะสมนะครับส่งเสริมในเรื่องของบ่อน้ำในพื้นที่นะครับแล้วก็บริหารจัดการน้ำใต้ดินครับการออกแบบบ่อบาดาลพลังงานแสงอาทิตย์โซล่านะครับจะต้องเกิดขึ้นเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถใช้ทั้งน้ำต้นน้ำนะครับแล้วก็น้ำบนผิวดินก็คือบ่อน้ำต่างๆคลองต่างๆและก็น้ำใต้ดินนะครับจะสามารถบริหารจัดการน้ำให้พี่น้องทางการเกษตรได้อย่างเหมาะสมที่สุดครับ
ขอบคุณครับ คุณนราพัฒน์ครับ หมอปฏิพัฒน์สั้นๆครับนิดเดียวครับ
ครับก็พาดพิงเรื่องบางระกำโมเดลนะครับว่าผมยืนยันว่าบางระกำโมเดลเป็นโมเดลที่ดีในตอนต้นแต่ตอนนี้ล้มเหลวชาวบางระกำอยู่ในพื้นที่รับน้ำไม่มีเรือสักลำจากรัฐบาลไปช่วย ไม่มีค่าชดเชยที่เพียงพอให้เขาสามารถยังชีพได้นะครับและตอนนี้กำลังจะไปเกิดที่บางบานอยุธยาอีกถ้าพื้นที่รับน้ำตอนนี้เป็นพื้นที่รับกรรมผมคิดว่าโมเดลการบอกว่าจะต้องมีคนยอมเป็นพื้นที่รับน้ำเป็นโมเดลที่ไร้ความรับผิดชอบ